สวัสดีครับวันนี้ nontok อยู่ที่ส่อง ID ชาวบ้านอีกแล้วนะครับ EP ที่ 244 แล้วนะครับ ที่แรกว่าจะลงคลิปเมื่อวาน หลับเพลียหลับไปเลย ก็เลยมาที่ส่อง ID ก่อนนะครับพอดีเขานัดเขาไว้ ก็ไปกันเลยดีกว่าเนาะอันนี้เขา request มาว่า พลังไม่ค่อยขึ้น ไม่รู้พลาดจุดไหนด้วย ก็ดูเรื่องพลังเนาะ ID นี้ VIP 10 นะครับ เป็น ID ช่วงเริ่มต้น เวล 88 VIP 10 อันดับแรกเราก็ดูชุดก่อนเนาะกล่องนี้ยังซื้อไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ อันนี้คือต้องซื้อทุกชุดที่ซื้อได้เลยนะครับ V10 ก็น่าจะได้ทุกชุดแต่ V10 นะ โดยเฉพาะเน้นชุดนี้เลยชุดนางพยาบาลนะครับ เน้นชุดนี้ที่สุดเลย อย่างแรกนะคือชุดไม่พอ อย่างที่สองคือของในฟาร์ม ของในฟาร์มไม่ได้ซื้อเลยนะครับพลังมันได้ขึ้นช้า ของในฟาร์มเรายิ่งซื้อเยอะอ่ะ พลังเราก็ยิ่งไปไวนะครับในขณะใช้ทองยังไม่ได้ซื้อเลย ในขณะที่ใช้ทองยังไม่ได้ซื้อเลยขาดเยอะเลยครับ น่าจะไม่ได้ซื้อสักชิ้นเลยแหละ ดูทรงแล้วเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อ มีหนึ่งอันนี้น่าจะได้มาจากซิมซีมั้งคิดว่า อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย นี่ก็ยังไม่ได้ซื้อสักชิ้นเลย ของในฟาร์มครับ อันนี้คือขาดเยอะเลยแหละของในฟาร์ม แล้วก็จะมีชุดผู้จัดการฟาร์มอีกนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อเลย ก็น่าจะไม่ได้เข้าโหมดฟาร์มเลยละมั้งใช่ไหมเนี่ยมีชุดที่เป็น speed ด้วย ก็เวลาเราจะใช้เพชรซื้อของในฟาร์มซื้อชุดอะไรพวกนี้นะ ให้ดูกิจใช้เพชรเป็นหลักนะครับ กิจใช้เพชรคือตรงนี้ เวลาเราใช้เพชรเราดูตรงนี้เป็นหลักว่ามันได้อะไร แล้วเราค่อยซื้อนะครับ เวลาเราใช้เพชรก็ใช้ให้มันเต็มอย่างเงี้ย 2,000 4,000 6,000 หรือ 10,000 ประมาณนี้นะ ต้องใช้ให้มันพอดีกับกิจ เราจะเอาแค่ช่วงไหน เราก็ใช้ให้มันพอดีนะครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพลังมันจะไปไวเอง แล้วก็ไอดีเริ่มต้นก็ต้องเส้นทางฝึกฝนเนาะ อันนี้มาโอเคอยู่ ไม่ช้าไม่ช้า เส้นทางฝึกฝนโอเค ยิมโอเคอันนี้ตามสูตรครับเวล50ทุกอันเลย ล้างเลยด้วยโอเคอันนี้ตามสูตรอยู่ครับ ตามมาตรฐานชายไทย โอเคอยู่ อ้าวกดผิด พรสวรรค์ก็เน้นที่ speed ก่อนนะครับสองช่องนี้มันจะใช้ น้อยกว่า นะครับมันจะเป็น speed กับป้องกันแต่มันเพิ่ม speed เน้น2อันนี้ก่อนครับมันเพิ่มเป็นตัวเลขนะครับ แล้วพอเวลาเราไปใส่ประดับหรือไปใส่ใบแม็กอะไรอ่ะ มันจะได้ตัวเลขพลังรวมเยอะกว่านะครับไปที่เป็นตัวเลขนะ อันนี้ก็มีคะแนนพรสวรรค์อยู่แล้วเนี่ยยังไม่ได้อัพเลย อัพอันนี้ไปก่อนเนาะ แล้วก็ speed อัดไปเลยครับ อะไรที่เป็น speed จะใส่ไปหนักๆไปเลยครับ แล้วเราค่อยมาใส่ step การอัพพลังนะครับอันดับแรกเลยคืออัพ speed อันดับที่2คืออัพโจมตีเราค่อยไปอัดเลือดนะครับ ถ้าเกิดเราเร็วเร็วกว่าเขาจริง แต่เราตีเขาไม่ตาย มันก็ไม่ได้มีค่าอะไรใช่ป่ะ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า speed เราตาม อันเนี้ยเราต้องอัดเลือดเพื่อที่ว่าเราโดนเขาแล้วเราจะได้ไม่ตาย step ความสำคัญเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับการอัพ นี้ก็ ดูอย่างอื่นอีก อันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเนาะแต่เข้าใจเลเวล88มันไอ้นี่ อันนี้เปลี่ยนตัวได้นะครับถ้าเรามีนะ เราก็สามารถตีได้ ตัวนี้มันจะไปอัพเลเวลตัวช่วยนะครับ ก็คือโหมดที่มันมีให้เล่นอ่ะช่วงอดีตเริ่มต้นอ่ะจำเป็นนะครับย้ำว่าจำเป็นต้องเล่นให้ครบทุกโหมดนะครับ ทุกโหมดที่มันมีให้เล่นเลย เพื่อที่เราจะได้ฟาร์มของมาเล่นนะครับ ถ้าเราเล่นไม่ครบเราก็ไม่มีของมาอัพ ถ้าเราจะหาของแบบ เล่นไม่ครบเนี่ยนะ เราก็ต้องเติม แต่ทีนี้ไม่ค่อยอยากให้เติมไง ก็เลยว่าเน้นเล่นเอาดีกว่า ลงแรงดีกว่าลงทุนครับ นะครับพยายามเล่นให้ครบทุกโหมดก่อนนะครับ ง่วงนอนมากเลยวันนี้เหนื่อยงานนะเนี่ยวันนี้ <laughs> จริงๆที่แรกว่าจะนอนแล้วติดที่ว่านัดเขาไว้ เข้าตีได้เข้าตีได้มันจะมีให้สิทธิ์5 ครั้งมันในการตี แต่เรารีได้แค่3 ครั้ง จะตีได้เฉพาะที่ว่าเรามีตัวช่วยนะนั่นแหละ เราถึงจะตีได้ อย่างนี้เราทำคิวเลมไว้ใช่ป่ะ มันก็ถึงได้ใช้ตีได้นะครับ สำหรับตัวช่วยถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญแหละ status มันไม่ได้เพิ่มให้ทีมเยอะ แต่มันก็เพิ่มมาแล้วครับ ช่วยเหลือ นะครับมันมีเพชรรูนด้วย นะ อันนี้ก็เพิ่มที่ตัวที่ทีมเรานะ ถึงเพิ่มไม่เยอะแต่มันก็เพิ่มนะครับ เลเวล88ถึงยูเนียนแล้วเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเหลือแท่นลูเกีย กับแท่นลูคาริโอนะครับที่จะเปิดได้ ส่วนไอแท่นจิตวิญญาณเอาไว้ที่หลังยังไม่ต้องเปิดก็ได้ มาเปิด2แท่นนี้ก่อน2แท่นนี้ก็คือต้องไปเล่นด่านสำรวจนะครับเล่นให้จบแล้วมันถึงจะเปิดได้การจะเล่นด่านสำรวจก็ต้องพลังในทีม 1,500,000 ไปแล้วนะ มันถึงจะผ่านง่ายนะครับ นี่ลูเกียพลังเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวลูคาริโออีกอันหนึ่ง อันนี้น่าจะยังไม่มีลูคาริโอ ลูคาริโอมันต้องเมกาก่อนนะครับ ยังไม่มีจริงด้วย ลูคาริโอใช้ตีบอสดีนะแต่ก็ใช้แค่ตีบอสนั่นแหละ โอ้อันนี้ขึ้นมาร์ทให้นี่ไปแล้วด้วย เสียดายเสียดาย แต่ก็ใช้ได้แล้วครับมาร์คไคโอก้า มาร์คไคโอก้ามันจะดีตรงที่ว่าเวลา buff ของมันนะ มันจะมีผลดูดตีนด้วย นี่นะเปิด buff มาเปิด buff แล้วก็จะดูดตีนด้วย นะครับ แต่จริงๆเราไม่ค่อยได้อาศัย buff มันสักเท่าไหร่เนาะของไคโอก้า ส่วนใหญ่เราใช้มันเป็นแท้งเอาไว้ดูดตีนเฉยๆนะครับ ยูโนอัดกี่สาย นี่ไงนี่ไงเจอเยอะครับแบบนี้ยูโนให้อัดสายเดียวพอนะครับไม่ต้องไปอัดสองสายนี้ นะครับอัดสายเดียว นี่ขี้หงุดหงิดโอเค ให้เลือกเขาจะไป ATK หรือจะไป SPC อะไรอย่างเงี้ยไม่คุ้มครับบอกเลย อัดสายเดียวพอนะครับ อันนี้จะปล่อยทับไปอันหนึ่งเพราะเดี๋ยวเวลาเราไปกลางเกมนะครับเวลาเราจะถอดใช่ปะ แล้วเราต้องถ่ายไปตัวสายเดียวนี้ใช่ปะไออันที่เราใส่ไปเนี่ย มันก็จะเสียไปสายนึงเลย นะครับมันจะไม่คุ้มเสียของเปลืองของ ถ้าเราไม่ให้สุลต่านก็อย่าทำอย่างนี้เลยจะดีกว่านะครับ อันนี้เอาแค่ refresh เรื่องพลังก่อนเนาะ ริบบิ้นมีแล้วด้วย ยีนก็ค่อยๆ drop ไปเนาะ อันนี้หลักเลยก็จะเป็นของในฟาร์มที่เห็นขาดนะของในฟาร์มกับชุดแฟชั่น โรตอมก็น่าจะเรื่อยๆแหละ โรตอมมันจะต้องเล่นที่เหมืองแร่นะครับตรงนี้ วันนี้พยายามตีให้หมด คะแนนนี่ไปนะเพราะมันมีคะแนนสะสมนะ ถึงเราตีแพ้มันก็ได้คะแนนอะ เวลาจัดทีม3ทีมนะให้แยกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นี่ครับแยกประมาณนี้นะ3ทีม แล้วเราก็ตีเข้าไป ก็คือเอาตัวหลัก เอาไอ้ตัวทีมหลัก3ตัวนะจับมาแยกเป็น3ทีมนะครับใส่ไปเลยทีมละตัว ประมาณนี้นะ เวลาเราจัดทีมตีไม่ว่าจะตีเสาท้องฟ้าหรือเล่นพันธมิตรหรือเล่นอะไรก็แล้วแต่ พยายามจัดทีมเป็นแบบนี้นะ นี้เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องอัพตัวไหนอัพอะไรยังไง มันจะเผื่อทีม2เผื่อทีม3ได้ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะเน้นไปที่ทีมยูโนกับทีมโฮโอใช่ปะ เพื่อให้มันชนะ2ทีมใช่ไหม นี้จะไปดูประดับนะ ประดับโอเคมีครบเซตแล้วด้วย โอเคประดับเป็นสาย APC นะครับเพราะงั้นสายฟ้าเราอัดไปทางสาย APC นะ ATK ไม่ต้องไปอัดนะครับ อัด APC อะถูกแล้วแหละ อันนี้บวก26บวก26อันนี้บวกน้อยไปนะครับ มันต้องบวกไปราวๆ30แล้ว อะไรนะ30 30กว่าแล้วเวล80กว่าแล้วนะ อันนี้ได้เอาไปใส่ในฟาร์มบ้างป่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูในฟาร์ม แต่นี้ที่บวกน้อยแหละ บอกไป สถิตหลักก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่แล้วนะ ทีนี้ความสนิทมันยังไม่ถึงใช่ป่ะ เราก็ไปโยนใส่ฟาร์มไว้นะครับ โยนใส่ฟาร์มก็คือตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องมาเที่ยวไปกวาดล้างหา item มา up ความสนิทนะเนาะ นี่88แล้ว อันนี้88แล้ว อันไหนที่มันเต็มแล้วเราก็ถอด เพื่อที่จะเอาใส่ตัวอื่นนะครับ ต้องมาเที่ยวสลับเอาอย่างนี้นะ อันนี้ ใส่อันนี้ดีกว่า จริงๆใช้แค่2ช่องก็พอนะเต็มที่ก็3ช่อง เสียดายเพชร พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้2ช่องนะ แล้วก็ฟาร์มตรงนี้ ตัวไหนที่เราจะขึ้นร่างแดงอะนะ เราเอามาโยนใส่ฟาร์มไว้เลยนะครับ ตัวที่จะขึ้นร่างแดงนะเอามาโยนใส่ฟาร์มไว้เลย แล้วเดี๋ยวความสนิทมันจะขึ้นไปเองเรื่อยๆพอเราขึ้นร่างแดงปุ๊บมันจะได้ ความสนิท110 120ไปเลยนะครับ เอามาใส่รอไว้เลย อันนี้ก็เหลืออยู่เนาะ ตามทันไหมครับนี่ อันนี้ ว่าแล้วซื้อแต่ตัวปั๊มแซดเนาะ ตัวปั๊มแซดไม่ต้องเร่งมากนะครับไอตัวปั๊มแซดนะให้เน้นไอหินอุกกาบาตนี่ดีกว่านะครับ เพื่อที่จะเอามารีตรงนี้ นี่นะครับ status จะพุ่งเยอะก็ตรงนี้นะครับตรงที่รี status นี่นะ จะพุ่งเยอะกว่า มันจะมีกิจถุงมาบ่อยอยู่แหละไอหินอุกกาบาตเนี่ยนะ แล้วพอเรา up เป็นสีทองไอรีเป็นสีส้ม หมดทั้ง3วงแล้วใช่ปะเราจะเลื่อนขั้นไป up ได้อีกนะครับตรงนี้ item ตรงนี้ หาจากโหมดชิงสมบัตินะครับมันจะมีให้ drop อยู่ แค่ลงไปรอบเดียวก็พอนะครับ ลงมาตีแล้วก็ออกได้เลย แต่ถ้าเป็น VIP เกิน 4 มันจะมีตรงนี้ ซื้อสิทธิ์ auto ตรงนี้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องเข้าเล่นแล้วก็ได้ของอะมีผลเดือนหนึ่งใช้เพชร 1,200 นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้จัดทีมยังไงก็ได้แหละ เพราะมันไปตีกับบอทซะส่วนใหญ่ นะครับ เนี่ยถ้าจะซื้อมันเสียไป 1,200 เห็นไหม มีอายุ 30 วัน อันนี้ให้ไป ใช้เพชรซื้อเอาเองนะครับ เอาละทีนี้เราก็จะไปดูยูเนียนแล้ว ประดับโอเคนะสวยแล้ว อันนี้ก็ยังเล่นไม่ครบนะครับ เราเข้าเล่นเราค่ายเขาเล่นอันสุดท้ายเลยนะอันที่3เลย มันมีคนแบกอยู่แหละอยู่ที่ว่าเราจะเข้าหรือไม่เข้าเท่านั้นเอง นะครับกดข้ามเลยมันไม่ได้เสียเวลาเยอะครับตรงนี้ ตะเกียงเอาไว้อัพคะแนนพยายามตั้งหลังแล้วใช้เยอะโคตรๆเลยนะ ถามว่าคะแนนพยายามมันขึ้นเยอะไหม ถ้าเป็นช่วง late game มันไม่ขึ้นหลักร้อยนะเวลหนึ่ง ขึ้นหลักร้อยอยู่แต่ถ้าเป็นช่วงต้นเกมมันจะขึ้นหลักหน่วยหลักสิบประมาณนี้ แต่มันต้องใช้อ่ะ นะครับ นี่ที่ถามว่าขาดอะไรตันๆเนี่ยอันนี้คือเล่นไม่ครบเลย ถ้าเราเล่นครบเราก็จะไม่อย่างนี้นะครับ ก็เวลาลง ทีม master แล้วนะครับมันมีคนแบกอยู่แล้วแหละ แล้ว map มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ นี่ตกปลาซื้อเลยนะครับ เหยื่อซื้อไว้ทุกวันเลย เพราะเป้าหมายของเราคืออันนี้นี่ของและฟาร์ม เลือดกับ speed นะครับเป้าหมายคือตรงนี้ ผลไม้ก็ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าเราวางตัวครบไปแล้วนะ5ตัว มันมีโอกาสได้เพชรด้วยใช่ปะ ตรงนี้ก็ซื้อเหยื่อนี้ซื้อเครื่องแปลงซื้อติ่ม อันนี้เป็นกรอบรูปนะครับเพิ่มพลังได้เหมือนกันอันนี้เป็นฉายา นะครับเอาไว้แลกฉายาแต่อันนี้มันใช้อย่างละพันแหละ อันนี้1,000ได้ฉายา อันนี้200ได้กรอบรูป นะครับ มันก็ใช้เหรียญตรงนี้เนาะ ในการซื้อ อันนี้ก็ซื้อใบแม็กกระจานข้าวหมานะครับ แล้วก็ถ้าจะเล่นทีมไฟฟ้าเอาไปซื้ออันนี้เนาะมันก็ตรงเนี้ยรอซื้อไข่ทองกับหิน เห็นไอ้ที่ใช้รี status ของริบบิ้นนะตรงนี้ ใช้อัพริบบิ้น ไอ้ขั้นแรกอะมันได้จากตรงนี้ด้วย เนี่ยไอ้นั้นมี drop อยู่ตรงนี้ นี่ไงไอ้ที่รี status ของริบบิ้น มัน drop ได้นะครับ มันกดได้5ครั้งนะครับแล้วก็ไปกดของเพื่อนได้อีก5ครั้ง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเราอัพริบบิ้นแล้วมันจะต้องใช้ ยังไม่ได้ดูตุ๊กตาเลยเนาะ ตาจะปิดซะแล้ว อันนี้ต้องปลดความผูกพันก่อนนะครับถึงจะมีวางได้ ส่วนไอ้ตรงเร่งเนี้ย เรามาเร่งเพื่อเอาเหรียญนี้นะครับ กดเร่งให้เพื่อนแล้วเราก็จะได้เหรียญ อันเนี้ย ที่เอาไว้ใช้ในร้านค้านะครับ ก็มันจะฟาร์มได้100เหรียญเลย อันนี้ก็เข้ามาช่วยเขาตีได้นะครับ นี่เครื่องแปลงที่เราซื้อมาก็คือเอามาใช้ตรงนี้นะครับ อ๋อ นี่ใช้อยู่แล้ว นี่มีใช้อยู่แล้ว ตุ๊กตาก็ยังสร้างไม่ครบนะครับ อันไหนที่เราไม่ใช้อ่ะ เราย่อยทิ้งไปเลยนะครับ อย่างนี้ก็น่าจะใช้ไอ้ที่เป็นมังกรใช่ไหม มังกรกับน้ำแข็ง มังกรกับน้ำแข็งมันก็จะมีมังกรบินน้ำแข็งอะไรพวกนี้ ในพิกเซลนะ มันจะเลื่อนขั้นได้อีกนะครับตรงนี้ นี่ครับ เลื่อนขั้นได้อีก เลื่อนขั้นแค่เลื่อนขั้นก็พลังก็ขึ้นแล้วนะครับ แต่นี้เวลาเราจะเลื่อนขั้นเราต้องดูก่อนไงว่าธาตุมาตรงเราหรือเปล่า อันนี้เป็นธาตุดินธาตุหินใช่ป่ะ เราก็ต้องหาธาตุน้ำแข็ง ธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งใช่ไหม อันนี้ไม่มีเลย มีอันนี้เนาะ มังกรก็ไม่มีแล้วนะ ดินหินไฟฟ้าพืชเหล็ก มีตัวนี้นะเข้าเขาที่สุด แล้วทีนี้เราก็มาอัพ กดเลื่อนขั้น ตรงนี้ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ พอเลื่อนขั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดนะพลังก็จะขึ้น เราก็ปลดไปอีกตรงนี้เอาแค่ที่เราจะใส่พิกเซลก่อนนะครับสองธาตุ ไว้ปุ๊บใส่อันนี้ดีกว่า นี่เราก็มาเลื่อนขั้น อันสุดท้าย อันนี้หมดแล้ว ทีนี้เราก็ไปหาพิกเซลมาใส่นะครับพิกเซลก็ ใช้วุ้นอันเนี้ย สร้างนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่นะ มันก็จะได้เป็นธาตุตรงนี้แล้วก็เพิ่ม status ตรงนี้นะครับเรียก status ตรงนี้ไปใส่ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู อันนี้มันจะเพิ่มพลังก็ ต่อเมื่อ มันเป็นทีมหลักของเราอะนะ นี้เราก็หาที่เป็น speed เข้าร่วมนะ ถ้าตรงธาตุมันก็จะ เพิ่มพลังได้นะครับตรงนี้ นะตุ๊กตานี่น่าจะยังไม่ได้ทำเลยแหละ น่าจะ งงๆอยู่ใช่ไหมให้ผมเดา แล้วก็ตรงนี้ กดเข้ามาดูบ่อยๆนะครับตรงแชทยูเนียนนี่นะบางทีเขาเปิดรังนักล่า master ไว้ เขาตีกันไม่ตาย เราเข้ามาอาศัยตีกับเขาได้นะครับ รัง master มันก็จะใช้อัพ คะแนนพยายามอีกแหละ คะแนนพยายามคือตรงไหนคือตรงนี้ กดตรงฝึกเสริมการฝึกนี่ตรงนี้ใช้อัพตรงนี้ได้จากหมวดป่าไม้นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้อัพแล้วน่าจะรู้ แล้วก็จะมีตรงกลางตรงเครื่องนี้นี่ตรงนี้คือใส่ item ไอตะเกียงที่เราไป เอามาเมื่อกี้แหละ ตะเกียงที่ผมไปเล่นมาเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้แหละ นะครับ นะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีใช้อัพได้อีกนะครับ เราอัพเราก็ดูตัวที่เราเล่นนะเนาะ ตัวหลัก เราจะอัพ FPC ใช่ป่ะ กดอัปเกรด นี่ ตรงนี้ มันจะได้จากการที่เอาไอ้พวกนี้มาย่อยนะครับ เนี่ยเอาจากไอ้พวกนี้มาย่อย แล้วมันถึงจะอัพได้นะครับ อย่างที่บอกมันใช้เยอะ ตรงนี้ เข้าไปเล่นบ่อยๆนะครับ มันก็เหลืออะไรอีก ตรงนี้ไปแล้วเนาะ ประวัติผจญภัย ตรงนี้ก็มารับด้วยนะครับ เก็บบุ๊กเนี่ยเป็น status พื้นฐานเลยนะ เนี่ยมันจะได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเอาไปอัพได้อีก ไม่เคยมาเก็บเลยใช่ไหมเนี่ย เยอะมากอะ น่าจะไม่เคยมาเก็บเลยแหละผมว่า หมดแล้ว โอเค ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับ ID นี้ขาดค่อนข้างเยอะเลยแหละ ขาดแทบจะทุกที่เลยนะครับ มีดีแค่ไม่กี่ที่เอง อันดับแรกเลยที่เน้นเลยนะก็คือชุด เจ้าของไร่ฟาร์มครับที่เน้นเลย แล้วก็เล่นให้ครบทุกโหมดนะครับ เพื่อที่จะ เอาไอเทมมาอัพ แล้วก็ยูเนียนตุ๊กตายูเนียนนะครับ ตรงนี้พลังเพิ่มค่อนข้างเยอะนะตุ๊กตายูเนียน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตีบวกน้อยไป นะครับ ตัวหลักมันควรจะไป30เลยแล้ว แล้วที่ตีบวกน้อยก็คือตีบวกกระจายเกินไปนะครับ ในอย่างอันนี้ไปบวกมันทำไม18เอาบวกแค่3ตัวหลักเราก่อนนะครับ ให้มันเข้าเกณฑ์ก่อน ตัวละ30 30นะครับ ให้มันเข้าเกณฑ์ก่อน เราค่อยไปทำตัวที่2เอ้ยค่อยไปทำทีม2ตัวที่4ให้มันเข้าเกณฑ์ก่อน ทีม2ก็เริ่มจากแค่20ก่อนนะครับ20และ25ประมาณนี้แหละ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ